เดี๋ยวให้ทีมงานอะเลือกดีกว่าเรามาคุยกันดีกว่าเพราะว่าหลาย
ใช่ โอเคครับ
ๆ ท่านอะอยากคุยกับน้องมากกว่าอ่ะนี่นะคะ
ครับผม
จะบอกว่าให้ทีมงานเลือกไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดู <laughs> โชคดีนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่คุยกับน้องเสร็จ
อืม
อ่ะสำหรับนะคะ ใครที่บอกว่าวันนี้อยากซื้อของก็กดได้เลย หรือว่าใครที่ตอบมาแล้วนะคะ ตอบมาได้เรื่อยๆจนกว่าทีมงานมากนะคะทุกคน
ดูจากญี่ปุ่นนะครับ
นี
คิด
่
ญี่ปุ่นคนชิวะนะครับ
นี่ดีว่า
ชิวะนะครับ
<laughs> อ่ะนี่นะคะเดี๋ยว อ๋อมีคนบอกว่าคิดถึงอีเวนต์เนาะทุกคนคิดถึงอีเวนต์หมด
ใช่ครับใช่จริงๆคิดถึงการเจอกันมากกว่าครับอีเวนต์ก็คือส่วนหนึ่งแต่คือถ้าเกิดคิดถึงการที่เราได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับได้เจอกันได้ออกมาทำงานได้ออกมาข้างนอกเพราะปกติช่วงนี้ก็คืออยู่บ้านอย่างที่ผมบอกไปคืออยู่บ้านดูละครเลี้ยงหมาไปตีกอล์ฟบ้างแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเพราะว่าอยากจะทำให้ตัวเองพร้อมที่จะกลับมาทำงานเมื่อไหร่ก็ตาม
แล้วมีแบบอยู่บ้านมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาจากที่ไม่เคยทำไหมคะแบบอยู่บ้านเริ่มแบบเอ๊ะว่างจังเลยอะไรเงี้ย
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมอยู่บ้านคือผมก็จะเป็นคน ทำอาหาร
อื
คือทำอาหารกินเองเพราะว่าไม่ได้ออกมาซื้อข้างนอกไม่ได้สั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าทำอาหารกินเองด้วยแล้วก็
ม ค่ะ
หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับเพราะว่าเป็นการเจอกันที่ครั้งแรกว่าผมก็ชอบเล่นเกม เป็นเด็กติดเกมอะไรเงี้ยครับแล้วที่สำคัญก็คือ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ทุกคนไปโหลดเกมออนไลน์ตามหมดแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อคอมคือซื้อไปแล้วนะตอนนี้
ผม
จะบอกว่าก็นั่นแหละเป็นกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาเนาะหลาย ๆท่านนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ของฟ้าก็จะเป็นแบบปลูกต้นไม้เนาะทุกคนต้องมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาช่วงโควิด
แล้วก็พวก basic อะครับดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยครับดูซีรีส์เกาหลีดูซีรีส์ มาเวลอะไรก็ว่านไป
แต่ตอนนี้เราดูซีรีส์อะไรดีคะ
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็ <coughs> ดวงตาที่สามครับ
เนี่ยชงให้ขนาดนี้แล้ว
คิดนานอยู่ครับ
ต้องดูต้องดู
<laughs> คิดนานนะ
ต้องดูนะคือบอกเลยว่าคืออย่างที่น้องเจมมาบอกว่าเป็นอะไรที่
ครับ
น้องได้ทำหลายอย่างในเรื่องเดียวใช่ไหม
ครับ ครับหลายๆคนบอกคือมีทั้งตอน part เป็น part เด็กหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมถึงทำทรงผมเด็กได้ดูสมจริงอ๋อนั่นคือตัดจริงนะครับ
ค่ะ ที่เป็นมปลายใช่ไหมคะ
ใช่ที่เป็นชุดนักเรียนนั่นคือตัดแบบไถเป็นอันนี้จริงๆเลยครับแล้วก็แต่อันที่เป็นทหารกับพระอันนั้นคือทำเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็หลายคนอยากรู้ว่าแล้วหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในละครเรื่องนี้นะครับคือตอนนี้มันก็เริ่มเข้าสู่ช่วงดราม่าของตีการกับปุ้มที่เขาแบบเอ๊ะจะรักหรือไม่รักจะเอ๊ะจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับรอดูครับว่าหลังจากนี้คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ความสัมพันธ์ของเขาจะพัฒนาไปถึงไหนแล้วก็ความสัมพันธ์ของตีการกับครอบครัวเขาก็ว่าได้นะครับก็คือเจ๊เชฟทุกคนในร้านแล้วก็ที่บ้านน่ะจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็ ผมว่าละครเรื่องนี้ตอนเล่นเองก็รู้สึกว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันทำอะไรก็มีแต่เซอร์ไพรส์มีอะไรให้ทำตลอดเวลามีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ เห็นแบบว่ามีบทผีเข้าแบบ
ผีเข้าตลอดครับ
ได้คำอะไรแบบที่แบบ
คือใช่คือผีเข้าตลอดแล้วบางทีเวลาสมมติจะผีเข้า เราต้องมาเราก่อนที่จะเข้าฉากนั้นนะครับเราต้องดูว่าพี่คนเนี้ยที่จะเป็นผีเข้ามาเข้าเราเขาเล่นยังไงเราต้องก๊อปปี้เขาอ่ะพอผีมาเข้าเราอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ๋อต้องใช้ความจำแล้วก็เหมือนเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ก็คือยากแล้วก็สนุกด้วย
ถูกต้องครับ
อ่ะให้กำลังใจน้องกันได้ด้วยนะคะด้วยว่าจะเป็นการดูซีรีส์ที่น้องเล่นนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์วันนี้นะคะแล้วก็ช้อปปิ้งกับเราด้วยนะน้องจะได้มาหาเราบ่อยๆนะคะ
ครับ ใช่ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาแจกร่มกันดีกว่านะคะนี่กดกระดิ่งก่อนให้ทุกคนตื่นนะคะอ่ะทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะเราแจกกันอีก5รางวัลให้กับร่มคันนี้นะคะแต่ว่าเรามีลายเซ็นของน้องเจมมาให้ด้วยค่ะอ่ะคำถามเหมือนเดิมเลยตอบให้ครบถ้วนนะคะตอบให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็จะบอกว่า
ครับ
ใครที่ตอบมาแล้วเนี่ยมีแฮชแท็กกันด้วยนิดนึงนะคะ
ครับ
จริงๆพี่ฟางอ่ะอยากอ่านตรงนั้นพี่ฟางมองไม่เห็น <laughs> พี่ฟางมองไม่เห็นนะคะ จะบอกว่าตอบกันให้ครบถ้วนเราใช้ระบบ random เหมือนเดิมนะคะทุกคนแล้วก็ยึดอินเทอร์เน็ตของทีมงานเป็นหลักนะคะ
อืม ครับ
คำถามของเราไม่ยากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามกันทั้งหมดเนี่ย3คำถาม
ครับ ครับผม
3คำถามตอบให้ครบนะคะกับคำถามแรกเลยบอกชื่อรุ่นผลิตภัณฑ์ของทางโดโคที่เรานำมาทำโปรโมชั่นในวันนี้
อืม
และข้อที่2โดโคเป็นแบรนด์จากประเทศอะไรและข้อที่3โดโคสามารถซื้อจากที่ไหนได้บ้าง
อื
ง่ายมาก
ม
ที่เราอยู่ตอนนี้
สุดจริงครับ
ใบ้ละ มีใบ้ไหมมีใบ้ให้เขาไหม เราใบ้ไปหมดแล้วไหม
ถ้าใบ้จริงๆใบ้ครับคือข้างหน้าเราเลยเหมือนเดิมนะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมพูดตอนต้นตอนที่ผมเดินเข้ามา
ใช่ค่ะ
คือคำแรกที่ผมพูดเลยไอ้คำที่สองแล้วกันคำที่สองที่ผมพูดนั่นน่ะคือคำใบ้แล้ว
อ่ะ ใช่
แล้วหลังจากนั้นนะครับสำหรับข้อที่3นะครับก็คือที่พี่ฟางพูดไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ
ค่ะ เราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้นะคะถ้าตอบมาว่าลาดพร้าวไม่ถูกนะแบบตอบมาแบบปิ่นก้งปิ่นเกล้าอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะตอบ <laughs> ไม่ใช่นะ
ใช่ ครับ ครับ
อ่ะนะคะก็ตอบกันให้ครบถ้วนแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคะให้ถูกต้องตามกติกานะคะใครที่ตอบถูก5ท่านแรกหรือว่าไม่ใช่5ท่านแรกสิเป็นการระบบ
อ่า
random นะคะ 5ท่านที่ทีมงาน
ครับ
love ที่ทีมงานรักนะคะที่ทีมงานเห็นเยอะที่สุดแล้วกันพิมพ์มาได้เรื่อยๆเลยคุณคิดว่า
ครับ ใช่ครับ คำใบ้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะด้านหน้าเลยนะคะ
ดู ตอบให้ครบด้วยนะครับผมแล้วก็มีกี่แบบนะครับมีคือวันนี้เราไม่ได้มีแค่แบบเดียว
ใช่ค่ะวันนี้เรามีหลาย่แบบเลยแล้วก็ตอนนี้จะบอกว่าถ้าเผื่อคิดจำไม่ได้จริงๆกดดูในตะกร้า
ใช ใช่ครับ ใช่ครับใช่
สีชมพูด้านล่างนะคะทุกคนง่ายมากเลย ตอนนี้ทุกคนกำลังกดดูกันอยู่นะ
ตอนนี้นะครับก็ 3,373 นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นไงแต่นี่คือครั้งแรกก็คือดีใจมากๆนะครับที่ได้
แต่
เจอกับทุกคนนะครับ
นี่นะคะ
ส่วนคนกดไลค์ก็เยอะมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับมีเริ่มตอบมานะครับ
ที่รักอย่าลืมแฮชแท็กกันค่ะทุกคน #DORCO นะคะโดโคนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าไม่มีแฮชแท็ก ถือว่าผิดกติกา นะคะพิมพ์มากันได้เรื่อยๆเลยแล้วก็ตอนนี้นะคะจะบอกว่าอย่างที่บอกว่ามีด้ามโกนเนี่ยของเขาเนี่ย
อืม ครับ
มีแบบ3ใบมีด
ใช่
ที่ให้คุณแบบเกลี้ยงเกลากันเลย
ครับผม
มันจะแบบรู้สึกถึงแบบเวลาเราถ้ามันสะอาดเนี่ยเวลาเราจับหน้ามันจะไม่กึกกึกเนาะมันจะแบบมันจะ
มันจะลื่นครับ จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ
นี่นะคะ
ครับ
มันจะแบบว่าไม่เจ็บนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเผื่ออยากได้ที่ในราคาโปรโมชั่นราคาคุณภาพนะคะมาซื้อใน
ครับ
Lazada ตอนนี้ได้เลยเอาเฉลยไปแล้วอะ
อื
เฉลยเฉยเลยอ่ะนะคะมาซื้อได้ไหนๆก็พูดแล้วนะคะอันนี้เป็นการใบซื้อได้ใน
ม
Lazada
ใช่ครับใช่
นะคะซื้อได้ในนี้เลยแล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวเรามีแบบอ่านคอมเมนต์พูดคุยกันนิดนึงด้วยนะคะหลังจากจบคำถามเนาะ
ใช่ดีครับดี
อย่างนี้ฝนตกน้องได้ออกไปไหนไหมคะหรืออยู่แต่บ้านเลย
พยายามอยู่บ้านให้มากที่สุดครับนอกจากคืออย่างที่บอกคือเวลาไปซ้อมกอล์ฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาไปซื้อของหรือเวลาไปบ้าน
ครับ
คุณปู่คุณย่าเท่านั้นเองครับก็ได้ออกไปข้างนอกบ้านแต่นอกเหนือจากนั้นก็คืออยู่บ้านแล้วก็พยายาม ช่วงนี้ต้องดูละครนะแล้วก็เลี้ยงหมาครับ
นี
ใช่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับก็
่
หลายๆคนช่วงนี้อาจจะได้เห็นผมเวลาอยู่บ้านเนี่ยก็คือ
ค่ะ
จะมัดผมแล้วก็อยู่บ้านเล่นกับหมากับแมวก็คือเป็น
มาจูบ
activity ปกติของเราเลยครับ
ก็คืออยู่บ้านให้เยอะที่สุดเพราะว่าช่วงนี้จะบอกว่าปลอดภัยขึ้นหรือยังก็
ใช่ครับแล้วข้อดีของตอนนี้นะครับคือเวลาเราคิดถึงแฟนๆเนี่ยครับเราก็สามารถเข้าไปดูใน
นะ ค่ะ
IG หรือเข้าไปดูใน direct message เพราะคนจะคือ direct message มาเยอะมากนะครับแล้วเราก็จะไล่อ่านไล่อ่านไล่อ่านซึ่งก็ดีใจที่บางทีแฟนๆเขาไม่เวลาเขาเข้ามาคอมเมนต์ในรูปเนี่ยก็คืออาจจะคอมเมนต์ประมาณนึงแต่พอเขา
ค่ะ
DM มาเนี่ยเขาจะพิมพ์ค่อนข้างเยอะซึ่งพอเราได้อ่านเนี่ยเราก็แบบอ๋อรู้แล้วว่าคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงทุกคนแบบสบายดีไหมหลายๆคนขอแบบให้อวยพรวันเกิดเนี่ยก็เราก็อยากจะอวยพรวันเกิดแต่คือตอบทุกคนก็คงไม่ไหวแต่คือ
อันนี้อวยพรรวมๆไปได้ไหมคะ
ก็อวยพรรวมๆครับ
<laughs> Happy birthday
Happy Birthday ทุกคนนะครับและที่สำคัญคือใครที่ ต้องการกำลังใจในการทำอะไรก็ตามในการทำงานหรือในการเรียนหรือในการใช้ชีวิตเนี่ยผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับมีอะไรก็สู้ๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมว่าทุกคนต้องสู้ๆหมด
อ่ะ เครียด
ทุกคนต้องสู้ๆหมดนะครับใครที่เครียดใครที่ไม่รู้จะทำอะไรยังไงก็
เนาะ
<coughs> อย่าลืมดูละครเรื่องดวงตาที่3นะครับ
ถ้าไม่มีอะไรทำคิดถึงเจมมาก็ทำยังไงก็กดเข้าไปดูเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าชั่วโมงเนี้ยคือเราให้พิเศษเลย
อืม
ปกติพิมพ์ direct message ใช่ไหมอันนี้
ครับ
ถามตอบกันตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นพิมพ์มากันได้เรื่อยๆเลยเราได้ผู้โชคดีเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นอกจากที่แบบอยู่แบบได้ของย้ายของของเราแบบโปรโมชั่นไปเราก็ได้
ครับ อืม
voucher ไปด้วยแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ
ครับ ครับ
นะคะที่สำคัญของส่งตรงถึงหน้าบ้านยังได้ของจากเจมมาไปด้วยค่ะทุกคนมีที่ไหนอีก
อืม
ครั้งแรกของเจมมาใน Lazada แล้วก็ครั้งแรกของ DORCO ใน Lazada กันเลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะถ้าเผื่ออยากให้น้องมาอีกทำยังไงกดไลค์กันเยอะๆสั่งซื้อกันเยอะๆนั่นเองนะคะถ้ายอดแบบเป๊ะแบบปังมากเราก็จะต้องเจอกันอีกแน่นอนผู้โชคดีของเราค่ะ
ครับ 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 ครับ
ท่านแรกได้แก่คุณฟางเองหลอก ท่านแรกนะคะได้แก่คุณปุ้มปุ้ยนะคะท่านที่สองคุณกิกกี้กุ๊กกูกุ๊กกู
คุณกิกกี้กุ๊กกี้
ทุกคนรู้แหละว่าฟังอ่านผิดเนาะแล้วก็ท่านถัดมานะคะคุณแอดเวนเจอร์ค่ะ ท่านถัดมาคุณอินนี่เลิฟเบอรี่นะคะและก็อีกคนหนึ่งคุณน่าจะชื่อ Patrick ไหม ptrk.k นะคะ
ครับผม
นี่เลยแล้วก็เลข5 <laughs> ตัวนี้เป็นการตอกย้ำทุกคนแคปหน้าจอไว้นะเดี๋ยวฟังนับ1 ถึง 5นะ1 2 3 4 5โอเคทุกคนแคปเรียบร้อยนะคะแคปเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนส่งไปที่เพจของเราด้านบนได้เลยกดติดตามก่อนนะติดตามเสร็จแล้วปุ๊บไปกดส่งข้อความกันได้นะคะอันนี้คุณสามารถที่จะส่งหลังจากจบไลฟ์ได้แต่ถ้าเผื่อจะช้อปปิ้งช็อปในไลฟ์
ครับ ครับผมและมีคนบอกนะครับอยากให้พี่เจมมาอีกนะครับแล้วขอบคุณทางสหพัฒน์นะครับที่เชิญพี่เจมมานะครับวันนี้ส่งเสียงปรบมือ่ขอกิ่งนิดนึงครับ
อยาก นี พี่กดกระดิ่งให้เลย นะคะถ้าอยากให้น้องมาอีกทำยังไงคะทุกคนกดไลค์แล้วก็ช้อปปิ้งกันเลย
กดไลค์ ครับ
นี่นะคะเขาบอกว่ามีคนบอกว่าดีใจเจมมามา <laughs> เจมมามา
เจมมาจริงจะ
เจมมามานะคะอยากให้เจมมามามาอีกนะคะ <laughs> ก็อย่าลืม
ครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับผมบอกเลยว่าปกติเวลาเรามาทำงานเนี่ยเราจะได้
ค่ะ
เจอกับผู้คนหรือว่าเจอกับทีมงานเยอะๆนะครับนี่คือเราทำงานแบบ
ค่ะ
new normal อยู่กันแค่ 3คน
ใช่ อยู่กันแค่นี้
แล้วก็อยู่กับอีก 3,955 ท่านนะครับซึ่งอยู่ในไลฟ์กับเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่า
ใช่แล้ว
โอเคแหละเราอาจจะแบบคิดถึงการที่ได้เจอกันแต่แค่นี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วครับเราก็ได้มา เล่าประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆก็คือ DORCO
ค่ะ
Pastry นี่เองนะครับผมก็ดีใจคือตัวเองได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆอย่างที่บอกคือตอบโจทย์ในทุกๆอย่างที่ผม มีปัญหาในการโกนหนวดที่ผ่านมาหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถทำให้เรา
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะเกิดปัญหาเหล่านั้นอีก
แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณสามารถราคาเนี้ยซื้อแบบซื้อได้เลยทุกคนจริงๆนะคะแต่ต้องได้ทุกท่านจริงๆแล้วก็ซื้อแบบไปเก็บไว้ได้เยอะๆด้วยนะคะ
จริงครับจริง ใช่ครับใช่
และนอกจากนั้นวันนี้ค่ะเราไม่ได้มาแค่ราคาโปรโมชั่นแล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราอย่างน้องเจมมานะคะวันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเรามี
ครับ
top spender 3ท่านที่เป็นเซตที่เราจะไม่มีอีกแล้วนะคะเป็นเซตพรีเมียมที่เราจัดขึ้นมาไม่จำหน่ายค่ะเซตนี้ไม่มีจำหน่ายนะคะทุกคนนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจาก
ครับ
top spender 3ท่านแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงเซตนี้มาพร้อมกับบัตร Starbucks 300 บาทด้วย
<laughs>
แล้วก็ยังมีเดี๋ยวฟังอ่านแป๊บหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจะบอกว่าเรายังมีนะคะสินค้าราคาพิเศษจาก275เหลือ159บาทได้ไปทั้งแพ็คเลยค่ะนี่นะคะได้ไปทั้งแพ็คเลยได้ทั้งที่โกนหนวดแล้วก็ใบมีดนะคะแถมไปอีก2ใบเลยนะคะคือ2ชิ้นเลยนะ159เท่านั้น
ครับ
และเซตที่2ค่ะจะเป็นนะคะ3ใบมีดค่ะ 3ใบมีดจะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ3ใบมีดจาก159ลดเหลือ100บาทเท่านั้นซึ่งเก็บ
ครับ
voucher on top ได้ทั้งหมดนะคะแล้วนอกจากนั้นเรายังมีอีกค่ะนะคะมีตัวใบมีดนะคะสำหรับเปลี่ยนอีก4ชิ้นค่ะ225บาทเหลือเพียงแค่199บาทราคาดีมากได้ไป4ใบเลยและก็ยังมีนะคะอย่างที่น้องจะมาบอกว่าพกพาง่าย
ครับ ครับ
นะคะตัวนี้ก็คือ26บาทวันนี้เอามาแค่19บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
ราคาแบบน่ารักที่สุดแล้ว เดี๋ยวขอชื่อร้านนิดนึงวิธีการสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างคะนะคะเดี๋ยวขอพูดชื่อร้านชื่อนี้เป็นชื่อแรกเลย
ครับ
<laughs> ชื่อร้านแรกนะคะที่เราสามารถซื้อได้นอกจาก Lazada แล้วเนี่ยก็คือซูรูฮะนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมี
อืม
Big C
ครับ
แล้วก็ยังมีเป็น Gourmet Market นะคะ Home Fresh Mart นะคะหรือว่าจะเป็น Doco Facebook นะคะที่ตอนนี้อยากจะแบบรวมทุกคนมาที่นี่ก่อนเพราะว่าเก็บ
อืม
voucher ก่อนนะคะแล้วก็มี Villa Market อีกด้วย
อืม
สำหรับวันนี้นะคะจะบอกเลยว่าเรายังมี Top Spender ที่มียอดซื้อสูงสุดนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับ
อ่า
Top Spender ใครที่ซื้อสูงสุด
ครับ
3 ท่าน
ครับ
3 ท่านจะได้กล่องนี้ไปที่เป็นเซ็ตพรีเมียม
สุดยอดเลยครับ
และบัตร Starbucks อีกด้วย
โอ้ happy เลยคีราวนี้
น่ หล่อแล้วไงเราก็ต้องแบบไปกินกาแฟกันนิดนึง
จริงครับจริงเนี่ย
นะคะแล้วก็ voucher ค่ะเราแจกให้กับทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้เลยสำหรับใครที่ดูย้อนหลังอยู่ตอนนี้อาจจะกดเก็บไม่ได้แล้วนะคะแต่ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ให้รีบกดเก็บเลยมี
อืม ครับ
voucher ลด20 บาท50 บาท100 บาทซื้อขั้นต่ำเริ่มต้นเพียงแค่99 บาทค่ะ
สำหรับ10ท่านที่ตอบถูกนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปยืนยันตัวด้วยนะครับที่ในร้านสหพัฒน์ในแอป Lazada ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปยืนยันตัวไม่งั้นของรางวัลก็จะตกมาเป็นของพวกเรานะครับ
ของพวกเรานั่นเองนะคะ <laughs> อันนี้ดีค่ะ อย่างที่บอกว่าเราย้ำทุกอย่างไปหมดแล้วนะแล้วก็คูปองเนี่ยคุณสามารถเก็บได้ใน1ชั่วโมงนี้นะคะแต่ว่าใช้ได้จนถึงวันที่4ตุลากันเลยนะคะแต่ว่าต้องเก็บใน1ชั่วโมงนี้เท่านั้นนะคะทุกคนนะคะแล้วก็สถานที่ในการซื้อต่างๆเนี่ยคือมีหลายที่แต่ว่าใช้ voucher ได้ที่เดียวคือที่ Lazada ที่นี่ที่เดียว
อืมครับ
ใครที่ดูอยู่ทาง Facebook เพิ่งเข้ามากดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกดที่ลิงก์ตรงนี้ที่เขาปักหมุดไว้นะคะ
ครับ
จะเข้ามาใน Lazada แล้ววิธีการดูในโทรศัพท์เท่านั้นค่ะ ขอดูคอมเมนต์กันนิดนึงแล้วกันเหลือแค่5นาทีสุดท้ายและอีกให้อีกสำหรับอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะให้น้องฝากผลงานแล้วน้องจะไปแล้ว
จะมีที่มีคนถามเข้ามานะครับว่าละครเรื่องใหม่ละครเรื่องเพราะรักจะเปิดกล้องเมื่อไหร่นะครับก็น่าจะประมาณหวังว่านะครับปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้าจะได้เริ่มกลับมาทำงานแล้วนะครับก็ใครที่อยากเห็นผลงานใหม่ของผมก็อย่าลืมรอดูด้วยนะครับเรื่องนี้เล่นคู่กับน้องพายลินลดานะครับก็คือเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกันแบบจริงๆจังๆนะครับแล้วก็ตะกี้เขาบอกว่าแบบ
ค่ะ
ถ้าโกนหนวดแบบอะไรนะแบบเร้าใจแบบ
ถ้าคนหนวดเบาใจสักพักปุ๊บถึกเนาะ
<laughs> มันจะไม่เร้าใจนะครับถ้าโกนหนวดสมมติ
อันนี้ก็ได้ค่ะเอาของจริง
ครับขออนุญาตนะครับผมปึ๊บ
ที่ใส่พลาสติกไว้เรียบร้อยนะคะแฟนคลับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง <laughs>
นั่นแหละครับ
คือถ้าเมื่อกี้ถ้าเผื่อไม่มีพลาสติกเนี่ย
คือ ถ้าใบมีดไม่ดีจริงอะครับถ้า DORCO ไม่ดีจริง
ครับ
รับรอง
ผมไปแล้วหนึ่งแหว่ง
ถูกต้องครับแต่ว่า DORCO ดีจริงเพราะฉะนั้นท่านั้นนะครับ ต้องฝึกมากๆถึงจะใช้ได้นะครับไม่แนะนำนะ
มีคนบอกว่ากราวใจมากเลย
ครับกาวใจมากๆนะครับ ขอให้ทำการทำงานถ่ายละครราบรื่นนะครับขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับขอให้ทุกคนที่ต้องออกไปทำงานวันนี้นะครับต้องออกไปใช้ชีวิตต้องออกไปเรียนหรือจะทำอะไรก็ตามนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ปลอดภัยดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
ครับผม
พวกเราเป็นห่วงรวมถึงทุกๆคน
ใช่แล้ว
นะครับผมรวมถึงตากล้องของเราด้วยนะก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ
เป็นห่วงตากล้องที่สุดเลยเพราะต้องเจอกันหลายงานนะคะอย่าเป็นอะไรไปเนาะ
ครับผม เพราะเรามีกันแค่3คนตรงนี้นะครับ
นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อใครที่ต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะแต่เราแนะนำวิธีการช็อปออนไลน์ง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่คุณกดติดตามเอาไว้นะคะคุณสามารถช้อปปิ้งกับเราได้แล้วก็สินค้าเนี่ยส่งตรงถึงหน้าบ้านแล้วก็ฟังอยากฝากไว้นิดนึงกับทางแบรนด์
ครับ
DORCO นะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ท่านไหนที่ไม่รู้จักอาจจะเป็นสาวๆที่เพิ่งเข้ามานะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยแบรนด์แบบเป็นชั้นนำของเกาหลีเลยที่มาพร้อมกับนวัตกรรมต่างๆนะคะเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนไทยแล้วก็ทั่วโลกกันด้วยกว่า130ประเทศที่เราวางขายนะคะรวมไปถึงเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยมีแบบมาถึง65ปีแล้วถ้าไม่เจ๋งจริงเราจะอยู่ถึงตอนนี้ไหม
ครับ ครับ จริงครับ ครับ เราลองคิดดูนะครับสำหรับใครที่ดูซีรีส์เกาหลีครับ
ค่ะ
คือพระเอกแบบ
อันนี้มาเซโย
คือแบบหล่อมาก
ถูก
เราคิดแบบฮยอนบินเนี่ยครับโหแบบเนียนมากๆเลยนึกออกไหมครับคือแบบคือผมเชื่อว่าการดูแลตัวเองหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลีเนี่ยคือแบบดีมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองดูนะครับกับแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
DORCO นะครับผมว่าแล้วผมเห็นด้วยว่าดีจริงๆนะครับส่วนตัวเองชอบมากๆครับ
เพราะแบบซีรีส์เกาหลีส่วนมากก็จะ close up ไง
ใช่
แล้วจะแบบ close up
แล้วถ้า close up มาเนี่ยไม่ เกลี้ยงอะไม่ได้นะครับ
close up เก่งมากไม่รู้เขากินอะไรกันหน้าใสกิ้ง
ใช่ใช่ครับใช่
แบบว่าเราส่วนมากสาวๆก็ไม่ได้เน้นดูเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องเนาะเน้นดูพระเอกอยู่แล้วเนาะนะคะก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ
จะแสนไลค์แล้วนะครับผมโอน100,000ไลค์พอดีครับขอบคุณคร
นี่ 100,000 ไลค์แลั
บ้
วโอ้โหชื่นใจไหมคะ
สำหรับผมครั้งแรกผมมีความสุขมากๆเลยครับ
นี่อยากให้แบบชื่นใจมากเลยสำหรับ 100,000ไลฟ์นะคะแล้วคือบอกเลยว่าใครที่อยากได้สินค้าของเราเนี่ยให้วันนี้รีบซื้อนะแล้วก็ถ้าอยากคุยกับน้องเจมมาอีกเนี่ยก็ติดตามได้ที่
ติดตามได้ที่
ทำได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
อ๋อสำหรับผมนะครับก็
<laughs> พี่ขอโทษ
ติดตามได้ที่ IG ของผมแล้วกันนะครับ IG คือ
IG คือ
โอเค IG คือ James underscore James Ma นะครับก็สามารถไปกดติดตามได้หรือไม่ก็ติดตามผมได้ในละครอย่างที่บอกนะครับดวงตาที่3นะครับ
ไม่เลย
on air ทุกวันจันทร์อังคารนะครับทางช่อง3นะครับกด33นะครับ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับหรือไม่ก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็เรามาเจอกันที่นี่ได้อีกนะครับถ้าเกิดมีโอกาสนะครับขอบคุณครับ
นี่ พูดค่ะ พูดขนาดนี้แล้วทุกคนต้องได้เจออีกแล้วแหละ นะคะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวได้ปะไม่ได้เนาะอ่ะโอเคนะคะ
อยากเจอเช่นกันนะครับถ้าเกิดคือจะได้ไม่เบื่อครับจะได้ออกมาเจอผู้คนได้มาพูดคุยกันครับ
ไม่ได้เนาะได้ไหม นะคะอย่างที่บอกว่ามีคนบอกว่า 4,800 บวกบวกแล้วเฮ้ยน้องเจมส์จะบอกว่าปกติแล้วอะถ้าไม่มี pop layer คือแบบที่เป็นแบบขึ้นมา อันนี้คือไลฟ์มันแอบอยู่ต้องกดเข้าไปในลิงก์เท่านั้น
ครับ
นี่ 4,800 คน 4,900 แล้วตอนนี้คือทุกคนแบบน่ารักทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่กดเข้ามาดูกัน และ 100,000 ไลค์กับ 4,900 คนคือเก่งมากทุกคนนิ้วหงิกหรือยัง
อืม ครับผม
ไม่เป็นไรกดกันต่อไปนะคะ ทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับน้องเจมาเนาะแล้วก็ทางแบรนด์ของเราด้วยเดี๋ยวขอทวนโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบก่อนไปนะคะ
ครับ อืม ครับ
สำหรับโปรโมชั่นทั้งหมดวันนี้เลยนะมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น voucher นะคะ ที่ให้คุณกดเก็บเนี่ยซื้อขั้นต่ำ99 บาทค่ะ ลด 20 บาทนะคะ ซื้อขั้นต่ำ199 ลด 50 บาท
อืม
และซื้อขั้นต่ำ299 ลดอีก 100 บาทไปเลย
อย่าลืมครับ voucher กดขึ้นนะครับตะกร้ากดลงนะครับ
นะคะแล้วก็อย่าลืมว่า voucher ของเราใช้ได้ถึงวันที่ 4 ตุลานี้ให้คุณกดเก็บนะคะใน
อืม
1 ชั่วโมงนี้เท่านั้น voucher ของเรากดเก็บได้ชั่วโมงเดียวนะคะ หรือว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณสามารถไปกดติดตาม แล้วก็ไปกดดูหน้าร้านได้เผื่อเขายังปล่อยอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะโอเคนะคะแล้วเราก็ยังมีโปรโมชั่นอย่างอื่นอีกด้วยสำหรับนะคะ pastry ที่เราบอกกันไว้นะคะสินค้าที่เราเอามาทั้งหมดวันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ใน
ครับ
Exclusive Price แล้วก็อยู่ในตะกร้าของเรานะคะ
ครับ
ชิ้นแรกเลยอันนี้พิเศษมากที่เขาทำขึ้นมานะคะได้ค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่เราซื้อทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเซตพิเศษเลยเราจัดให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีดโกนนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวใบมีดที่มาจัดให้ถึง2ใบนะคะอันนี้เป็นเซตที่คุณแบบพร้อมใช้เลย
อืม
แล้วก็มีหัวเปลี่ยนคือใบมีดนั่นเองนะคะอ่ะราคาเนี่ย159 บาทจาก 275 บาทเท่านั้น 159 บาทใช้ voucher ลดเพิ่มได้อีก 20 บาทด้วย
โอ้โห
และถ้าคุณยิ่งซื้อเยอะนะคะ ถ้าคุณซื้อเยอะๆเลยแล้วคุณเป็นแบบแฟนคลับ Lazada อยู่แล้ว คุณต้องมี Lazada โบนัสหรือว่า on top หรือว่าคูปองใดๆต่างๆที่ส่งฟรีแน่นอน เพราะฉะนั้นก็จะลดไปอีกนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นแฟนคลับ
ครับ
Lazada ต้องมีอยู่แล้วแน่นอนอ่ะต่อมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นแบบมีดโกนหนวดเป็นใบมีดเนาะ159 บาท วันนี้เหลือ 100 บาทเท่านั้นค่ะ อยู่แถวๆด้านหน้าฟังเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย นี่นะคะสำหรับนะคะที่โกนหนวด 3 ใบมีด 159 ลดเหลือ 100 ลดได้อีกด้วย 20 บาทนะคะ ถ้าคุณเก็บ voucher นะ แล้วก็มีใบมีดสำหรับเปลี่ยนอีก 4 ชิ้นค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 225 วันนี้ลดเหลือ 199 ลดอีก 50 บาทด้วยค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็วันนี้ที่บอกว่าเป็นเซ็ต travel ก็คือใช้แล้วทิ้งได้
นี่ครับ
นี่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าราคาคือ 26 บาทถูกอยู่แล้ว
ถูกครับแล้วก็เหมือนกับตัว DORCO Pastry ปกติเลย
ใช่ค่ะ
มี option ครบทุกอย่างครับรับรองว่าใช้แล้วก็คือเหมือนกันเพียงแค่ว่าคุณก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องของการเก็บสามารถทิ้งได้เลยแล้วก็ป้องกันในเรื่องของโควิดช่วงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว แล้ววันนี้คือเราเอาใจแบบช่วงโควิดไง หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทำงานลดเหลือเพียงแค่ 19 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องครับ
ราคาแบบ พูดได้เลยว่าวันนี้คุณดูไลฟ์ของเราคุณได้ของของเราที่เป็นราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นเพียงแค่19 บาทได้คุยกับน้องเจมมา
ครับ
และได้สินค้าของเราไปที่เราแจกนะคะแล้วก็ได้ลายเซ็นน้องเจมมาไปอีกคุ้มไม่รู้จะคุ้มไงอีกแล้วแล้วก็
อืม ครับ
top spender เซตที่ไม่มีขาย
จริงครับ
อันนี้คือแบบเซตนี้มาพร้อมนะคะกับบัตร Starbucks อีก300 บาทสำหรับใครที่บอกว่าเป็นผู้ที่มียอดซื้อสูงสุดใน1ชั่วโมงนี้เท่านั้นนะคะ1ชั่วโมงนี้เท่านั้นกับอีก3ท่านนั่นเองก็จะได้เซต DORCO นี้ไปเลยนะคะเป็นเซตที่เราไม่มีจัดจำหน่ายทำขึ้นมาเพื่อแจกให้กับผู้โชคดีเท่านั้นค่ะ
อืม
โอเคตอนนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วแหละนะคะ
ครับ โอ้หมดแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วเมื่อกี้ก็ให้น้องฝากช่องทางการติดต่อเดี๋ยวฝากผลงานอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมเผื่อใครเข้ามาแบบไม่ทัน
ครับก็สามารถ ติดตามชมละครของผมได้นะครับละครเรื่องดวงตาที่3นะครับ on air วันจันทร์อังคารนะครับ
ค่ะ
เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับช่อง3กด33นะครับใครที่ดูไม่ทันก็สามารถดูในแอปของช่องได้หรือไม่ก็ดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ฟางในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางสหพัฒน์ที่เชิญผมมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแบรนด์
ครับ ครับผม
DORCO ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับ
ได้
Keep social distance but stay close to DORCO นะครับขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมนะคะดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการล้างมือหรือว่าการดูแลตัวเองแบบว่าอยู่บ้านต่างๆอย่าทำให้ตัวเองป่วยนะคะกินวิตามินซีกันเยอะๆอ่ะสำหรับวันนี้นะคะฟางกับเจมมาต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณน้องเจมนะคะแล้วก็ขอบคุณสาพัฒน์แล้วก็ขอบคุณโดโก้ด้วยนะคะคุณลูกค้าทุกคนด้วยสวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ